ผีหน้ากากในวันสงกรานต์ที่เราสามารถขอพรได้ สวัสดีค่ะพบกับพี่นนท์อีกแล้วนะคะ ในช่องnoopuynoonค่ะเย้ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ หรือว่าสัปดาห์ของสงกรานต์แล้วนะทุกคนอีกไม่กี่วันนะก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้วบอกเลยนะคะว่าเตรียมพร้อมกับความสนุกไว้ได้เลยนะคะ แต่ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะ วันนี้นะคะพี่นุ่นเนี่ยจะมาเล่าเกี่ยวกับผีหน้ากากในวันสงกรานต์ที่เราเนี่ยสามารถขอพรได้นะคะ แล้วผีสงกรานต์เนี่ยจะมาแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกคนเป็นผีที่ใส่หน้ากากนะคะ เรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่นุ่นจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับผีหน้ากากในวันสงกรานต์ที่เราสามารถขอพรได้ บอกเลยนะว่าการที่เราจะได้เจอกับผีหน้ากากเนี่ยมีโอกาสแค่ปีละหนเดียวเท่านั้น แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไปเจอแล้วก็ขอได้เลย ถ้าอย่างนั้นถ้าทุกคนอยากฟังแล้วนะ มาเล่ากันเลยนะคะ คือต้องย้อนกลับไปก่อนเมื่อนานมาแล้วนะคะ ที่จังหวัดอุดรนะคะ หรือว่าที่ภาคอีสานนั่นเอง มีเพื่อนรักนะคะ2คนเนี่ยที่ชื่อว่าเมย์กับบอสนะคะ เป็นชายแล้วก็หญิงนะ เมย์เป็นผู้หญิงบอสเป็นผู้ชาย ซึ่งเมย์กับบอสเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันนานแล้วนะคะ ทุกคน เขาก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะ แต่เขาก็ไม่เคยพูดออกมาว่าคิดยังไง เมย์เนี่ยก็ชอบบอสมากๆนะคะ แต่ไม่แน่ใจจริงๆว่าบอสเนี่ยจะชอบเมย์หรือเปล่า จะรักเมย์หรือเปล่า อันนี้คือไม่สามารถมีใครรู้ได้เลย เพราะว่าบอสเนี่ยก็ไม่เคยออกอาการว่าชอบเมย์นะคะ แต่ว่าบอสเนี่ยก็ไม่เคยมีแฟนเหมือนกันนะ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตกลงกันว่า วันสงกรานต์เนี่ยเราจะไปเล่นที่ไหนกันดีนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีการแพร่หลายกันอย่างทุกวันนี้นะคะ อย่างเช่นมีทุกจังหวัดนะคะ บางจังหวัดเนี่ยก็ไม่มีการจัดสงกรานต์นะคะ เนื่องด้วยภัยแล้งบ้าง หรือว่าน้ำไม่มีบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในสมัยนี้ก็มีเยอะแยะมากมายทั่วทุกไทยอ่ะทุกไทยก็มีหมดเลยนะคะทั้งประเทศไทย แต่ว่าที่อุดรเนี่ยในสมัยนั้นนะคะ ก็เล่นแค่เมืองหลักๆนะคะ พวกเขาเนี่ยก็เลยวางแผนกันว่างั้นเราจะไปเล่นสงกรานต์กันที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งที่มีหน้ากากผีสงกรานต์กันไหม เมย์ก็บอกว่าอ้าวโอ้งั้นเราไปเล่นแบบนี้กันหรือเปล่า บอสก็สงสัยนะว่า หน้ากากผีสงกรานต์เนี่ยมันคืออะไรนะคะเมย์ก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเมย์รู้เรื่องนี้มาจากครอบครัวนะคะ ซึ่งครอบครัวก็เป็นคนเก่าแก่ที่มีความรู้เกี่ยวกับผีไทยเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ส่วนบอสเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้นะ แต่ว่าเมย์เนี่ยก็ไม่อยากบอกบอสออกไป เพราะว่ากลัวว่าบอสเนี่ยจะคิดว่าเมย์ เป็นคนแบบว่า เชื่อเรื่องพวกแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเชื่อเรื่องพวกไร้สาระนะคะเพราะว่าบอสเนี่ยเขาก็ไม่เคยเชื่อหรือว่ารู้อะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้ตกลงกันไปนะคะที่จะไปเล่นที่ตัวเมืองนะคะของอุดรนั่นแหละเหมือนเดิมที่จังหวัดแต่ว่าคนละอำเภอนะคะจากบ้านเกิดที่อยู่อีกอำเภอหนึ่งนะคะพวกเขาเนี่ยตกลงกันไปเล่นนะคะที่อำเภอเมืองนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอถึงวันจริงนะคะเมย์เนี่ยก็จริงๆก็แอบชอบบอสมานานแล้วใช่ไหมเมย์ก็เลยไปตามหาผีหน้ากากสงกรานต์นะคะโดยวิธีที่จะเจอผีหน้ากากสงกรานต์ได้เนี่ยก็คือต้องไปในวันที่ 13 เมษายนนะคะเวลาเที่ยงคืนนะคะพร้อมกับดอกไม้สีขาวดอกอะไรก็ได้แล้วก็ธูปอีก3ดอกนะคะแล้วก็เทียน1เล่มนะคะจากนั้นเนี่ยเมย์นะคะก็เดินไปยังสถานที่ที่มีคนบอกว่าตรงนี้แหละคือที่ที่ของผีสงกรานต์อยู่นะคะเมย์ก็ได้ไปพบกับผีหน้ากากสงกรานต์จริงๆนะคะในเวลานั้นหลังจากที่เล่นน้ำกับบอสเสร็จนะคะตอนเที่ยงคืนเนี่ยเมย์ก็ไปพบจริงๆแล้วเมย์เนี่ยก็บอกว่า เนี่ยหนูอ่ะอยากให้บอสอ่ะมารักกับหนูได้ไหมอยากให้บอสอ่ะเป็นแฟนหนูอยากให้ความรักของหนูสมหวังผีหน้ากากสงกรานต์เนี่ยก็บอกว่าได้แต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ 1 เมย์จะต้องไม่พูดคำหยาบอีกนับจากนี้ข้อนี้นะคะเมย์อาจจะทำได้เพราะว่าเมย์ก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนหยาบคายหรือว่าชอบพูดคำหยาบอยู่แล้วและข้อที่2เมย์จะต้องไม่ยุ่งกับพวกแอลกอฮอล์สุราหรือว่าบุหรี่เด็ดขาดเมย์ก็เริ่มที่จะแบบว่า ข้อนี้จะทำได้ไหมเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจนะคะว่าข้อที่2จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าเมย์เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์เช่นกันนะคะแต่เพื่อบอสแล้วคิดว่าเมย์น่าจะทำได้ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อนี้ยากมากๆนะคะที่หลายๆคนฟังแล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นไปได้หรอก็คือห้ามมีความรักก่อนที่พรจะสมหวังนะคะห้ามมีความรักกับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนอื่นผู้ชายคนอื่นห้ามมีเด็ดขาดเมย์เนี่ยก็มั่นใจว่ายังไงเมย์ก็ไม่มีความรักอยู่แล้วยังไงบอสก็ยังไม่รู้หรอกว่าเมย์ชอบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนเขาก็ไม่รู้นะคะเขาก็เลยบอกว่าได้แล้วมีอะไรอีกไหมที่หนูต้องแลกอ่ะทีนี้เนี่ยหน้ากากผีสงกรานต์เนี่ยก็บอกว่าถ้าเจ้าเนี่ยทำผิด3ข้อนี้นะคะก็คือห้ามพูดคำหยาบห้ามดื่มเหล้าแล้วก็ห้ามมีความรักกับผู้ชายคนไหนทั้งนั้นนะคะถ้าทำผิดแม้แต่ข้อเดียวนะเจ้าเนี่ยจะต้องแลกด้วยชีวิตของเจ้าก็คือเมย์ก็ต้องตุยในที่สุดนะคะเมย์เนี่ยก็โอเคตั้งจิตตั้งใจจะไม่พูดคำหยาบจะไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มสุราไม่เล่น ยาเสพติดไม่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ไม่คิดจะรักใครอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยก็ตั้งใจที่จะรักบอสนะคะ แต่ถามว่าพรนี้เนี่ยมันจะสมหวังได้ยังไง มันจะเห็นผลได้ยังไง ต้องรอนะคะทุกคน ต้องรอไปถึงวันสงกรานต์ปีหน้าแล้วพรเนี่ยจะสมหวัง ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เมย์เนี่ยต้องทำตามกฎนั้นเนี่ย1ปีเต็ม บอกเลยว่าถ้าเป็นเราเนี่ยคงทำได้ยากนะคะ เพราะว่าเราก็คงพูดคำหยาบอยู่แล้วนะ บางคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็คงทำได้ยาก หรือบางคนเนี่ยก็มีการดื่มของมึนเมาแล้วก็หรือไม่นะคะ ก็อาจจะมีความรักอยู่แล้ว วันนี้ก็ไม่สามารถที่จะขอพรได้นะคะ เมย์เนี่ยก็ใช้เวลานะคะ1ปีพยายามที่จะเลิกพูดคำหยาบไม่ดื่มสุรานะคะ แล้วก็ไม่มีความรักกับใคร ไม่แอบชอบใคร ถ้าใครมาจีบนะคะ เมย์ก็ไม่เอาทั้งนั้นนะคะ แต่ในท้ายที่สุดทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่า แล้วสุดท้ายเนี่ยบอสอะเป็นยังไง บอสอะจะรักเมย์ไหมหลังจาก1ปีที่เมย์เนี่ยไปขอพรกับหน้ากากผีในวันสงกรานต์นะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยหลายๆคนคงอยากรู้ว่าบอสอะจะรักได้ยังไงใช่ไหมทุกคน พรจะสมหวังหรือเปล่า ถ้าพรสมหวังแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ความเป็นจริงแล้วนะคะทุกคน บอสเนี่ยเขาก็แอบชอบเมย์เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่เคยแสดงออกมา แล้วเขาก็ไม่คิดว่าเมย์จะชอบเขาเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่เคยที่จะบอกความรู้สึกออกไปเลยว่าฉันรู้สึกรักเธอยังไงนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยก็คงไม่ชอบใช่ไหม แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะทั้งคู่อ่ะชอบกันรักกันมากๆนะคะ ทีนี้นะคะพอครบวันที่13 ใช่ไหม ในก่อนหน้านั้นก็คือวันที่ 12 1 วันเนี่ย เมย์นะคะได้ไปหาหน้ากากผีสงกรานต์แล้วก็ไปบอกว่าทำไมถึงยังไม่สมหวัง ยังไม่เป็นจริง ทำไมบอสเนี่ยยังไม่หันมารักเธอเลยนะคะ ผีหน้ากากสงกรานต์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งวิธีที่ฉันเนี่ยจะทำให้บอสอะหันมาสนใจเธอ ดังนั้นเนี่ยเธอต้องรับดวงวิญญาณของฉันไปสิงในร่างเธอได้ไหม อ่ะทีนี้เนี่ยเมย์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอกลับไปนอนคิดก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาก่อนวันที่ 13 เวลาเที่ยงคืน ทีนี้พอกลับบ้านไปนะคะ ทุกคนเชื่อเรื่องโชคชะตาไหมคะว่าถ้าคนเรามันคู่กันมันก็จะได้คู่กัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม วันนั้นเนี่ยพอเธอกลับบ้านไปนะคะ บอสเนี่ยก็มาหาเธอที่บ้านแล้วก็บอกว่าเมย์รู้ไหมว่าจริงๆบอสอะรู้สึกชอบเมย์มาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่เคยที่จะบอกออกไปเพราะว่าไม่รู้ว่าเมย์จะคิดยังไง เมย์ก็สงสัยว่าพรเนี่ยมันจะเป็นจริงแล้วเหรอ ในเมื่อมันยังไม่ถึงวันที่ 13 เมษาเลยอ่ะทีนี้แล้วเนี่ยเมย์ก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะบอสก็ชอบเธอจริงๆ โดยที่เธอไม่ต้องไปขอพรกับผีหน้ากากตนนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปรับดวงวิญญาณผีหน้ากากตัวนั้นมาด้วย ดังนั้นถ้าเมย์รับผีหน้ากากสงกรานต์มาอยู่ในจิตใจของเธอเนี่ย เธออาจจะโดนผีสิงไปตลอดชีวิตแล้วไม่มีทางกลับมาเป็นเมย์คนเดิมได้อีกแล้ว เมย์เนี่ยก็เล่าเรื่องให้บอสฟังนะคะ บอสก็บอกว่าจริงๆเธอไม่ต้องทำแบบนั้นเลย ฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าต่อกันมาว่าผีหน้ากากสงกรานต์เนี่ยจะเอาดวงวิญญาณของผู้ที่คิดว่าพรจะไม่เป็นจริงนะคะ จะเอาดวงวิญญาณกลับไปยังโลกของนรกนะทุกคน ถ้าอย่างนั้นทุกคนเนี่ยรู้สึกอะไรชอบใครก็ให้บอกไปตรงๆนะคะ อย่าไปทำของหรือว่าไปหาวิธีที่มันแปลกๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์นี้จะไปเล่นที่ไหนนะคะ ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ใครจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าจะไปเล่นที่ไหนเผื่อว่าพี่นุ่นเนี่ยจะตามไปเล่นกันบ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย